สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ใครที่ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีพิจิกหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอ่ะจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลักก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้เปิดไพ่ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นไงบ้างนะ ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ดูจะสาหัสสากรรจ์หรือเปล่าเอ่ย ไพ่แต่สำหรับขึ้นสิบไม้เท้านะคะ อู้จะหลุด บางท่านในช่วงนี้อาจจะงานหนักภาระเยอะ หรือว่าพบเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ หรืออาจจะมีความหนักอกหนักใจเหมือนกันที่เราต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้อยู่คนเดียว บอกกับใครก็ไม่ได้ด้วยแต่จริงๆแล้วบางทีที่เราต้องแบกอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นความรู้สึกของตัวเองนะ ซึ่งเราพยายามจะแบกมันเอาไว้และไม่ยอมจะแชร์กับใครนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีใครที่เขาพร้อมจะฟังก็ลองลองแชร์กับเขาดูแล้วกันเนาะ บางทีเราอาจจะไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวก็ได้ คือความเป็นพิจิกอะสิ่งที่ต้องระวังก็คือการที่เราจะแบกทุกอย่างเอาไว้เหมือนเป็นน้ำนิ่งอะน้ำนิ่งแต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีความรู้สึกอะมันไหลลึกมากๆเลย เพราะฉะนั้นอะพอเราแบกทุกอย่างเอาไว้และทำตัวตามปกติ บางคนเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อเราก็โอเคดี ปกติดี ปลอดภัยดี เลยทำให้บางคนเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจริงๆแล้วเราเองก็ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน หรือเราเองก็มีความอ่อนไหวในจิตใจเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันลึกมากจนเกินไปนะคะ โอเค ทีนี้มาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกขอพลังงานหลักใบค่ะ Hermit นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน หลายท่านในช่วงนี้เหมือนคนที่เฝ้าถ้ำหรือเปล่าเอ่ย อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร ไม่อยากจะคุยกับใคร อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราคิดทบทวนประมวลผลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งที่เคยผ่านเข้ามาเป็นการพยายามตกตะกอนนั่นแหละ หลายท่านพยายามหาหนทางหาแสงสว่างให้กับตัวเองเนาะ แต่ก็ระมัดระวังว่าเราจะหมองเศร้ามากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ Hermit เป็นไพ่ของคนที่ย้ำแล้วย้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าเรามีความเจ็บปวดภายในจิตใจ ก็จะเหมือนคนที่ไม่สามารถจะปล่อยวางได้ เพราะก็พยายามจะหาเหตุผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นั่นแหละค่ะ แต่บางทีการที่เรายิ่งพยายามหาเหตุผลหาคำตอบหาอะไรก็แล้ว แต่มันเหมือนเราวนอยู่ตรงที่เก่าอะ เลยทำให้เราไม่สามารถจะหลุดไปไหนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามเยียวยาตัวเองแล้วกันเนาะ บางท่านถ้าในช่วงนี้รู้สึกว่ามันบอบช้ำเหลือเกินก็ค่อยๆซ่อมตัวเองขึ้นมา อย่า อย่าแบบ จี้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 อย่าบีบคั้นอย่าบีบบังคับตัวเองมากจนเกินไปละกันนะคะเอ่อทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเนาะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หนึ่งคือคุณน่าจะรอคอยโอกาสรอคอยความหวังอะไรบางอย่างอยู่เนาะหรือไม่บางท่านก็อาจจะรู้ก็ได้นะคะว่ามีคนเขารอคุณอยู่แต่คุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะออกไปเจอเขาคนนั้นก็ได้ ขอหนึ่งใบ Hermit หน่อย Hermit เป็นอะไรเอ่ย หลายท่านในช่วงนี้อาจจะสันโดษนะคะ <laughs> Queen ถือเหรียญ Queen ถือเหรียญอะเมื่อกี้เด็กถือเหรียญนี่เป็น Queen ถือเหรียญแล้วหวังว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณยังไม่อยากคุยกับใครใช่ไหมเอ่ย มีอะไรในใจเยอะนะคะแต่ก็น่าจะเหนื่อยกับการที่เราจะต้องพูดหรืออธิบายหรือเริ่มต้นในการทำความเข้าใจกับใครเนาะไพ่ใต้สำรับไพ่ High Priestess นะหวันมองว่าคุณกำลังพยายามใช้เซนส์ตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะทีนี้ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น Hermit เอ่ย บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะรู้กันอยู่สองคนเข้าใจกันอยู่สองคนเปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณ ที่คุณยังไม่อยากจะหาคำตอบอะไรมากมายหรือเปล่าเอ่ยหรือเขายังไม่มีคำตอบให้กับคุณ Hierophant นะคะบางท่านอาจจะคุยชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะหลายท่านในช่วงที่ผ่านมาดูจะปลงไปเยอะเหมือนกันเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนคนที่พยายามจะมองทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะไม่คาดหวังเกินไปไม่ยึดติดเกินไปไม่ เอาตัวเองไปผูกกับอะไรมากมายคือมองตามความเป็นจริงแล้วก็ตัดสินจากสิ่งที่เรามองเห็นนะคะอืมอาจจะรู้สึกปลงไปเยอะเหมือนกันรู้สึกเหมือนแบบเออ มันก็เป็นอย่างนี้แหละชีวิตเนาะมีไพ่คิงถือเหรียญอุ้ยมีไพ่คู่ด้วยไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะใจเย็นๆก่อนใครที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้ไม่ได้แปลว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาแสดงว่าคุณกับเขามีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกคลิกกับเขา รู้สึกดึงดูดกันต่อให้เป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันต่อให้ความเงียบเข้ามาปกคลุมความสัมพันธ์ก็ยังรู้สึกว่ายังสื่อกับคนคนนี้ได้อยู่ ยังนึกถึงคนคนนี้อยู่แล้วก็มองว่าเขาเองก็ยังคิดถึงเราอยู่ด้วยเช่นกันเนาะทีนี้มันเป็นไพ่คิงถือเหรียญแสดงว่าคุณเองไม่ค่อยอยากจะไปสนใจหรอกว่า ว่าเราจะรู้สึกยังไงหรือสถานการณ์มันจะเป็นยังไงมันคุณพยายามจะปล่อยในสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้จัดการได้ใช่ไหมเอ่ยพยายามจะโฟกัสสิ่งที่เราทำได้แต่ที่ผมบอกนะคะมันน่าจะมีความว้าวุ่นภายในจิตใจเพราะมันเป็นไพ่คู่นะคะต่อให้เป็นความเงียบเข้ามาปกคลุมคุณก็จะยังรู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้ยังอยู่รอบๆตัวคุณตลอดเวลา เอ่อการจะดูว่าเป็นคู่กันไหมต้องเอาดวงเราและดวงเขามาเทียบกันดาวเราและดาวเขามาเทียบกันจังหวะชีวิตของคุณกับเขามาเทียบกันมันจะไม่ได้สามารถเปิดไพ่แล้วรู้ได้เลยว่าเป็นคู่นะคะการดูว่าเป็นคู่กันไหมมันมีความละเอียดอ่อนมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะมันไม่สามารถดูดาวแค่ดวงเดียวแล้วรู้ว่าเป็นคู่กันได้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าดาวมันมีหลายดวงบางดวงอาจจะมีโอกาสบางดวงก็อาจจะเป็นดาวที่เหมือนเกือบใช่ก็มีเหมือนกันเนาะอืม The Empress นะคะ คิงถือถ้วยบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เอ่อไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Wheel of Fortune คุณน่าจะรอให้เวลามันผ่านไปก่อนเนาะเดี๋ยวขอหนึ่งใบให้ Empress หน่อย Empress คืออะไรเอ่ย ควีนถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนสิบดาบ โอ้โห เหมือนมีใครบางคนเขาดีกับคุณจังเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก แต่คุณเองไม่ค่อยอยากจะใส่เต็มร้อยให้กับเขาคนนี้หรือเปล่าเอ่ย หนึ่งคืออาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นซึ่งกันและกันนะคะ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บมาก่อนก็ได้ เขาก็ดูเหมือนคนที่ใจดีแต่ก็ยังดูมีกำแพงกับคุณอยู่ ดูเหมือนแบบเขาดีกับคุณนะ แต่เขาก็ดูไม่ได้เปิดตัวเองออกมาขนาดนั้น เพราะเป็นไพ่ควีนดาบแล้วก็เป็นไพ่สิบดาบนะคะ คนคนนี้เหมือนเคยผ่านสงครามในชีวิตมาเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่ายอิ่มตัว หรืออาจจะทีเดียวสิบดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งไปเลย จนทำให้กลายเป็นคนที่ค่อนข้างแข็ง แต่อาจจะเป็นการแข็งนอกแต่อ่อนข้างในก็ได้ เหมือนพยายามสร้างกรอบป้องกันตัวเองขึ้นมานะคะ เอ่อ หวานมองว่าหนึ่งนะ คุณอาจจะมีโอกาสได้พบเจอใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ เพราะว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านสงครามมา แล้วก็ยังเหมือนใจเรายังบอบช้ำอยู่ พอมีคนเข้ามาเราก็อาจจะรู้สึกคลิกนะ รู้สึกว่าเขาก็ดี แต่ว่าเราก็อาจจะกลัวพลาด หรือเราเองก็ไม่มั่นใจก็เป็นไปได้ เลยทำให้เราเหมือนแค่แบ่งรับแบ่งสู้ก็ทำความรู้จักได้ แต่ก็ไม่อยากจะใส่สุดขนาดนั้นเนาะ หรือไม่บางท่านอาจจะเป็นคนคนเดียวกันนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบคือ อาจจะเป็นใครบางคนที่อยู่รอบๆตัวของคุณน่ะ แล้วคุณไม่รู้เลยว่าตกลงเขาดีกับคุณไหม หรือเขาเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ อืม ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สามเหรียญ หวานมองว่าชาวราศีพิจิกอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรามีคนหนึ่งที่เป็นประเด็น แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เข้ามามีความสัมพันธ์เพิ่มเติมในช่วงนี้นะ อืม อ่ะ ดูของเขาก่อนละกันว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ หรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะทุกข์หนักเหมือนกันเกี่ยวกับการพยายามหาคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เอ่อ อีกฝั่งหนึ่งของคุณเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน เหมือนอยากพูดอยากคุยนะคะ อยากสื่อสาร มีคำถามมากมาย ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ คือหวานมองว่าถ้าในช่วงนี้มีรักใหม่เข้ามา คุณก็น่าจะเหมือนเป็นการบริหารเสน่ห์ของตัวเองนะคะ ก็คุยได้นะ แต่คุณเหมือนยังมีกำแพงของตัวเองอยู่ ยังไม่ได้เปิดให้เขาเข้ามาขนาดนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูเหมือนเป็นคนที่ดี แต่คุณเองก็ยังรู้สึกไม่ได้ไว้วางใจมากพอ หรือสองคือเราเองก็ก็ไม่ได้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ด้วยเช่นกัน เพราะคุณอาจจะยังมีใครบางคนที่คุณยังรู้สึกอิน ต่อให้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้คุยกันแล้วก็แล้วแต่นะคะ อย่างที่บอก หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณตลอดเวลาก็ได้ คิงถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาก็ดูเหมือนคนแบ่งรับแบ่งสู้เหมือนกัน เหมือนคนที่อยากบริหารเสน่ห์ของตัวเอง แต่จริงๆแล้วก็เหมือนมีอะไรในใจเหมือนกันเนาะ อืม คือถ้าคุณกับเขาเคยสานความสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจัง แล้วในช่วงนี้รู้สึกว่าเขาก็ดูเหมือนคุยกับคนอื่นเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณมากที่สุดนะคะ แต่แค่ในตอนนี้ก็อยากจะให้ความสำคัญกับตัวเองด้วยเช่นกัน อาจจะมีการพูดการคุยหรือดูบริหารเสน่ห์ของตัวเอง หรือว่าดูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วความรู้สึกที่แท้จริงก็ ก็ยังมีต่อคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังเนาะ แต่ว่าถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาเจอกัน เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกำลังบริหารเสน่ห์กับคุณ แต่อาจจะยังไม่ได้ใส่สุดกับคุณด้วยเช่นกัน เพราะว่าเขาเองก็อาจจะมีใครบางคนที่เขาเองก็ช้ำเลือดช้ำหนองอยู่เหมือนกันก็ได้นะ โอเค ทีนี้ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นคิงถือถ้วยเอ่ย เพราะว่าเป็นไพ่คิงถือถ้วยเหมือนจะมีความสุขดี แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีความสุขเลยก็ได้นะคะ อืม Temperance บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเหมือนคนที่พยายามแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ อาจจะพบเจอความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆก็ได้ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วล่ะ แล้วก็พยายามจัดสมดุลตัวเองเนาะ เอ่อ พยายามอยู่ในจุดที่มันแบบอยู่ได้โดยที่ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปอะนะคะ อืม อ่ะ ห้าไม้เท้า ในช่วงนี้เขาดูจะว้าวุ่นและยุ่งเหยิงอยู่นะ อาจจะดูสับสนอยู่เหมือนกันนะคะ กับความรู้สึกของตัวเอง แปดเหรียญ สิบไม้เท้าดูจะหนักอกหนักใจอยู่เนาะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นเจ็ดถ้วย หวังว่าในช่วงนี้เขาเหมือนคนที่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ อย่างที่หวานบอกแหละว่าเขาอาจจะมีใครบางคนที่เขาก็ยังปล่อยไม่ได้เหมือนกัน ถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาสานความสัมพันธ์กันอาจจะเป็นคนในอดีตของเขา หรือว่าคนปัจจุบันก็แล้วแต่ที่เขาปล่อยไม่ได้ แต่ก็อาจจะอยู่ในจุดที่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้มากแล้วล่ะก็เลยเลือกที่จะเหมือนหันเหความสนใจมากกว่า ในช่วงนี้อาจจะมองหาตัวเลือกทางเลือกหรือว่าคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าถูกใจมากพอไหม ก็ถูกใจแต่ไม่มากขนาดนั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะลดละเลิกความรู้สึกของตัวเองที่มีได้เต็มที่ขนาดนั้นนะคะ ซึ่งถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ใหม่ของเขาแน่นอนแหละค่ะว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอินกับคุณขนาดนั้น อาจจะโอเคที่ได้คุย โอเคที่ได้เจอ แต่ก็ยังไม่ได้มากพอถึงขั้นที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนาะแต่ว่าถ้าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันมานาน บอกว่าคุณก็ยังเป็นคนที่เขาอินอยู่นะคะ แต่ว่าเขาในตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในจุดที่ก็ยังว้าวุ่นจิตใจ แล้วก็เหมือนพยายามหาทางออกให้กับตัวเอง ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าเขาโซเชียลหนักเหลือเกิน หรือเที่ยวหนักเหลือเกิน หรืออะไรที่มันต่างไปจากที่ควรจะเป็นน่ะ เป็นไปได้นะคะว่าเขากำลังหาทางเอาตัวรอดของตัวเองอยู่เนาะ ขอหนึ่งใบให้คิงถือถ้วยหน่อย คิงถือถ้วยคืออะไรเอ่ย เพราะว่าเป็นไพ่สิบไม้เท้าเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ สถานการณ์มันราบเรียบ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น สถานการณ์ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญมันมีความหนักอกหนักใจอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกที่จะไม่บอกแล้วล่ะ เลือกที่จะเงียบดีกว่า เขาในตอนนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเหมือนจะอารมณ์ดีแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้มีความสุขเลยก็ได้ อืม High Priestess นะคะ เหมือนกำลังใช้เซนส์ของตัวเองในการอ่านสถานการณ์นะ มีไพ่คิงถือถ้วยกับควีนถือถ้วยเข้ามาด้วย อย่างที่บอกแหละค่ะว่ามีใครบางคนที่ ก็เหมือนเป็นคนที่เขารู้สึกอินอยู่มากๆเนาะ เป็นไพ่คู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่สานความสัมพันธ์กันมานาน หรือมีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงจิตใจ แต่ว่าบาดแผลก็ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์เหมือนกันเนาะ เพราะเป็นไพ่ถ้วยแสดงว่าอารมณ์มันค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ แล้วมันอาจจะไปสู่จุดที่อารมณ์มันอิ่มตัวแล้วก็ได้เหมือนกัน อืม จริงๆ ถ้าสองสถานการณ์นี้ถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาเจอกันนะว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีบาดแผลมาเจอกัน แล้วเหมือนคนที่มองหาที่พึ่งอะแต่ก็ไม่กล้าที่จะเปิดใจนึกออกปะเขาเองก็เหมือนคนที่แบบ ก็เหมือนอยากหาโอกาสให้กับตัวเองนะหรือหาหนทางให้ตัวเองได้อยู่รอดเหมือนกันนะซึ่งผมมองว่าคุณเองก็อาจจะเป็นแบบนั้น เหมือนอาจจะรู้สึกว่าเออคนคนนี้ก็ก็ดีนะ แต่ก็ไม่มั่นใจหรอกว่าปลอดภัยพอ เพราะเราเองก็ยังมีเรื่องส่วนตัวของตัวเองอยู่นะคะอืมบางท่านอาจจะเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าที่การอ่านทั่วไปเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่าอะไรใกล้เคียงกับเราที่สุดเนาะทีนี้มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันมานานแล้วหวานมองว่า ระหว่างคุณกับเขามีบาดแผลด้วยกันทั้งคู่นะคะ เลยทำให้มันเป็นจุดอ่อนภายในจิตใจเหมือนกันในตอนนี้ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดูเหมือนกลืนไม่เข้าแล้วก็คายไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะคุณเองก็คงจะหนักใจแล้วก็ เหมือนคุณอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและความสัมพันธ์ที่จริงจังอะแต่เขาอาจจะมองหาในเรื่องของการตอบโจทย์ทางอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อเจ็ดไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญ Judgment สามถ้วย จริงๆแล้วอยากจะกลับมาคืนดีกันอยู่นะคะ แยกเป็นสองกรณีเนาะ บางท่านถ้าเกิดว่าเพิ่งมาเจอกัน เขาในตอนนี้ก็แฮปปี้นะคะ กับการที่เขาได้เจอคุณได้คุยกับคุณก็ก็มีความสุขดีนะคะ อยากจะเจอกัน อยากจะคุยกัน อยากจะหัวเราะร่าเริงแจ่มใสด้วยกันนะคะ จริงๆบางครั้งบางคราวก็แอบคิดถึงคุณอยู่แหละ เวลาที่คุณเหมือน อยู่ในที่ของคุณหรือคุณกำลังทำอะไรก็แล้ว แต่ก็มีแอบคิดถึงคุณเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกดีค่ะ แต่อาจจะยังไม่ได้เป็นความรู้สึกรักนะ ก็เป็นความรู้สึกเหมือนมาแฮงเอาท์ด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อแต่บางท่านถ้าเกิดว่าสานความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าเคยมีประเด็นกันมาก่อน หวานมองว่าเขาก็อยากจะกลับมาคืนดีกันนะคะ เวลาที่คุณพยายามทำนู่นทำนี่ทำนั่นเขาเห็นเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็น เขารู้ละค่ะ รู้ว่าคุณทำอะไรบ้าง รู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง แต่ทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ดาบ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการหยุดนิ่งและการพักเบรก การปล่อยสถานการณ์ให้มันค้างคาอยู่แบบนั้น ไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่หรือความสัมพันธ์เก่าก็แล้วแต่ เขาในตอนนี้เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวหรือให้ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ เป็นไพ่สี่ดาบเนาะ อืมขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีพิจิกอีกเอ่ย The Fool นะคะ The Lovers บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ จริงๆ ถ้าคุณพยายามจะถามอะไรสักอย่างหนึ่งกับเขา เขาคงไม่สามารถตอบอะไรคุณได้นะคะ เพราะว่าในตอนนี้เขาเหมือนคนที่ไปเรื่อยๆมากกว่าในความสัมพันธ์ ยังไม่มีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน ถามว่าอารมณ์ในเชิงชู้สาวกับคุณมีไหมมีอยู่นะคะ บางท่านที่เพิ่งมาเจอกันอย่างที่ผมบอกแหละเขาก็รู้สึกดีนะที่เขาได้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ อาจจะยังไม่ได้อินขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการคบกันแบบเพื่อนซะทีเดียว มันมีความมากกว่าเพื่อนแหละหวังว่าคุณก็รู้สึก เพราะบางท่านอาจจะมีการคุยกันลึกซึ้งมากกว่านั้นไปพอสมควร มันมี passion อยู่ค่ะ มันมีไพ่ The Lovers อยู่เนาะ แต่มันยังเป็นอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะจริงจัง อยากจะถามความชัดเจนจากเขา เขาไม่มีคำตอบ เขาไม่รู้ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่จะรับก็ไม่รับ แต่จะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคุณอยากจะคุยอะไรกับเขาสักอย่างหนึ่งอะ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆ นานาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในความสัมพันธ์ผมมองว่าเขาเองก็คงจะเครียดเหมือนกันกับการที่จะต้องให้คำตอบ ที่คุณอยากจะรู้ในตอนนี้นึกออกไหมเอ่ย เอ่อทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Empress จริงๆไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ว่าคนคนนี้เขามีเจตนากับคุณแบบไหนไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress คือเขามีความปรารถนาดีลึกๆกับคุณอยู่ คือลึกๆในใจของเขามีความปรารถนาดีให้กับคุณอยู่นะคะ มีความห่วงใย มีความเอาใจใส่ มีความอ่อนโยนอยู่ในนั้น ถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาเจอกันก็ใช่ ถ้าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ใช่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนที่เพิ่งมาเจอกันแล้วรู้สึกว่าเออคนคนนี้เป็นคนที่ดีนะ แล้วเขาดีจริงหรือเปล่า เขาก็เขาก็ดีจริงๆนะคะ เป็นไพ่ The Empress เขามีความห่วงใยแล้วก็เอาใจใส่คุณจริงๆ ไม่ได้แสดงให้คุณเห็นเฉยๆนะ เขารู้สึกเป็นห่วงคุณจริงๆนะคะ แต่เขาแค่อาจจะยังไม่ได้รู้สึกอินแบบเต็มที่กับชีวิตขนาดนั้นอะไรเงี้ย อืม แต่ว่าถ้าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้ว จริงๆแล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะห่วงใยคุณมากๆอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีพิจิกเนาะ งงไหมเอ่ย มันวนไปวนมา อ่ะ ต่อเลยแล้วกัน เขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ เหมือนยิ่งพูดยิ่งวนเนาะ มีไพ่ทางแยกเข้ามานะคะ หลายท่านอาจจะมาถึงจุดที่มันมีการต้องเลือกต้องตัดสินใจหรือเปล่าเอ่ย อืม เขาจะเปิดโอกาสให้ประนีประนอมพูดคุยนะคะ เขามองว่าคุณทำให้เขาเจ็บ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะเขาก็เดาได้ คือจริงๆแล้ว ถ้าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าสักระยะหนึ่ง หรือเคยมีประเด็นซึ่งกันและกันน่ะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นเรื่องที่มันเกิดแล้วเกิดอีกสำหรับเขา เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดกลายเป็นความชินชาสำหรับเขาไปแล้วเนาะ เขามองว่าความสุขคือสิ่งสำคัญสำหรับเขานะคะ ตอนนี้เขาแค่อยากจะโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณกับเขาเพิ่งมาเจอกัน บางทีเขาอาจจะอยู่ในจุดที่เขาเหมือนก็ไม่ได้พยายามจะคาดหวังอะไรกับคุณมากมายนะคะ เพราะอาจจะเคยเจอมาหนักมากแล้วก็ได้ อืม จากหน้าไพ่ที่เห็นคือเขาอยากจะเป็นคนที่สามารถดูแลคุณได้นะคะ อย่างที่ผมบอกแหละว่าคนคนนี้จิตใต้สำนึกลึกๆของเขา เขามีความปรารถนาดีให้กับคุณ ไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นความสัมพันธ์แบบใหม่หรือแบบเก่า เพิ่งเจอหรือเจอนานแล้วก็แล้วแต่เขามีความห่วงใย มีความเอาใจใส่คุณจริงๆนะ เหมือนมีความปรารถนาดีให้กับคุณนะคะ บางทีอาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆในใจที่เขาเหมือนติดค้างอะไรกับคุณ แล้วเขาอยากทำนั่นทำนี่ บางทีคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าเออ มันมีอยู่จริงเหรอคนแบบนี้มันมีอยู่จริงนะบางทีถ้าพื้นดวงคุณกับเขามาเจอกันในช่วงเวลาที่ใช่พอดีอะหรือมันมีดาวอะไรที่แมทช์กันพอดีอะมันจะทำให้บางทีคุณจะรู้สึกว่าทำไมคนคนนี้ทุ่มเทกับเราจังเลยทั้งๆที่เพิ่งมาเจอกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งคนคนนั้นก็อาจจะงงกันว่าทำไมต้องทุ่มเททำไมต้องรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยทำไมต้องเอาใจใส่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะคะอืม เอ่อเขาบอกว่าให้คุณคิดก่อนทำนะคะแล้วก็ให้แสงสว่างนิดนึงบางทีความชัดเจนอาจจะทำให้เขารู้สึกกลัวนะหวานมองว่าตอนนี้เขามองว่าสิ่งที่คุณเป็นอาจจะยังไม่ได้ถูกต้องสำหรับเขาหรือเขาอาจจะยังไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาขนาดนั้นนะคะ เออสำหรับบางท่านที่เพิ่งมาเจอกันก่อนนะ อาจจะมองว่าคุณยังไม่ได้ใช่สำหรับเขาขนาดนั้นก็เลยทำให้บางทีความชัดเจนอาจจะทำให้เขารู้สึกกลัวกับการที่จะต้องให้คำตอบได้แต่ถ้าคุณกับเขาสานความสัมพันธ์กันมาสักพักหนึ่งแล้วคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดไปสำหรับเขานะคะเลยอยากจะให้คุณคิดก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ ให้ความชัดเจน อืมมันมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกกลัวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีความคลุมเครือต่อไปเรื่อยๆหรือสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ต่อไปมันอาจจะทำให้บางทีสามารถหลงทิศหลงทางก็ได้เหมือนกันเพราะว่าบางคำพูดก็ทำให้รู้สึกเจ็บปวดเนาะบางทีการสื่อสารระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาด้วยนะคะอืมอ่ะทีนี้ดูแนวโน้มค่ะว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างเอ่ย The World นะคะสิบไม้เท้าเด็กถือเหรียญแปดเหรียญ อืม High Priestess ใครบางคนอยากจะออกมาจากโลกตัวเองแล้วนะคะกับความหนักสาหัสสากรรจ์แล้วก็ คาดหวังว่าอีกคนนึงจะจะแบ่งรับแบ่งสู้ซึ่งกันและกันอืม เดี๋ยวขอแนวโน้มก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกที Hierophant นะคะเจ็ดถ้วยสี่ดาบ Empress โอเค Strength นะคะผมมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของหลายๆท่านในช่วงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปจากที่มันควรจะเป็นมากนะคือมันเป็นยังไงมันยังเป็นแบบนั้นอยู่เนาะยังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะคะอาจจะมีใครบางคนอยากที่จะออกมาจากโลกของตัวเองการแบกรับภาระอยู่คนเดียวค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างสาหัสเลยอยากจะมีใครบางคนมาช่วยแชร์แต่อีกคนนึงก็เหมือนยังไม่ได้พร้อมจะแชร์ขนาดนั้น อืมไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่หรือความสัมพันธ์เก่าก็แล้วแต่นะคือเหมือนมองว่ายังอยู่ในเส้นทางเดียวกันได้แต่แค่มันยังเหมือนมีกำแพงกั้นระหว่างกันและกันอยู่นะคะคนคนนึงอาจจะเหมือนแบบเอาเราลองคุยกันมากขึ้นไหมแต่อีกคนนึงก็ยังรู้สึกเหมือนยังไม่ได้อยากคุยเต็มที่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม จากหน้าไพ่ที่เห็นว่ามีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีก้อนแข็งๆอะไรบางอย่างที่กั้นระหว่างกันและกันอยู่เนาะในแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แต่มีไพ่ The Empress แสดงว่ามันมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน สามารถใช้อาศัยความอ่อนไหวภายในจิตใจในการสื่อถึงกันได้อยู่นะคะในช่วงนี้เนาะอืมอ่ะแนวคำแนะนำค่ะคำแนะนำ Heart to Heart Conversation นี่ไงที่ผมบอก อาจจะต้องอาศัยความอ่อนโยนในจิตใจค่อยๆสื่อถึงกันนะคะ ใช้ใจกับใจคุยกันน่าจะน่าจะดีกว่า เพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเป็นหนึ่งคือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งมาเจอกันอะรีบร้อนเกินไปไม่เกิดผล เพราะว่าเหมือนต่างคนต่างไม่พร้อมในตอนนี้ อาจเป็นคุณหรืออาจเป็นเขาอาจจะทั้งคู่เลยก็ได้ ยังไม่พร้อมในการที่จะก้าวกระโดดไปในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่อย ๆ ไปดีกว่า ราศีพิจิกเป็นราศีที่บางทีถ้าเราตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งเราจะลงไปลึกมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตกหลุมรักใคร เราค่อยๆดูให้แน่ใจก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่า อะไรที่รู้สึกว่ามันจะเป็นอันตราย อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงนะคะ เพราะมันไม่คุ้ม อย่าไปคิดว่าเฮ้ยลองแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เราไม่ได้เป็นราศีที่ควรจะลองนะคะ เราเป็นราศีที่ถ้าเราลองแล้วแล้วเราติดกับดักแล้วเราจะช่วยเหลือตัวเองได้ค่อนข้างยากนึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะในความสัมพันธ์นี้ถ้าเพิ่งมาเจอกันอาจจะค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักกันไป บางทีเวลาอาจจะช่วยบอกได้นะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ที่เราควรที่จะลงทุนด้วยหรือเปล่านึกออกปะเออลงทุนในเรื่องของความรู้สึกของเราอะนะคะอาจจะเวลาหรืออาจจะค่อยๆสัมผัสจิตใจค่อยๆเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่บางท่านถ้าสานความสัมพันธ์กันมานานแล้วอะหวานมองว่าบางทีถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วสามารถคุยกันได้ก็ลองคุยกันดูเนาะแต่ว่าถ้าคุยกันแล้วมันยิ่งร้อนเป็นไฟหวานว่าก็อาจจะแตะเบรกเอาไว้ก่อนแล้วค่อยๆทบทวนนะคะว่า คู่รักของเราเป็นยังไงเขาคนนั้นของเราเป็นยังไงจริงๆแล้วเขาคิดแบบไหนเขารู้สึกแบบไหนโดยที่เราไม่ติดลบเกินไปหรือไม่บวกมากจนเกินไปนะคะน่าจะช่วยได้นะอ่ะคำแนะนำหน่อยค่ะ Romantic Feeling นะคะ ปล่อยความโรแมนติกออกมาค่ะ ถ้ามันมีอยู่ปล่อยออกมาเลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกอยากจะทำอะไรปล่อยไปตามความรู้สึกเนาะ มีไพ่ Reconciliation นะคะ การกลับมาคืนดีกัน บางท่านมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกัน ถ้ายังอยากจะ ถ้ายังมีความโรแมนติกอยู่ก็ปล่อยมันออกมาให้เต็มที่เนาะ แต่ทีนี้การกลับมาคืนดีกันในที่นี้บางท่านอาจจะเป็นคนเก่าย้อนกลับมาใหม่ ซึ่งเก่าในที่นี้อาจจะเป็นเก่าชาตินี้หรืออาจจะเก่าในชาติที่แล้วก็ได้นะ คือบางท่านเพิ่งมาเจอกันแล้วรู้สึกอินกับคนคนนี้จังเลย หรือว่าเขาดูเหมือนติดค้างอะไรกับเราดูดีกับเราจังเลยอะไรเงี้ย บางทีเรากับเขาอาจจะเคยมีประเด็นซึ่งกันและกันอยู่ก็ได้นะคะ แล้วมีอย่างที่ผมบอกแล้วเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอะถึงเวลาคนคนนี้ถูกดูดเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณตกคู่หรือเขาตกคู่ก็ได้ คนที่ถูกดูดเข้ามาในช่วงเวลาที่เราตกคู่ อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะคะ การเงินแล้วก็อาชีพอาจส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์นะคะ ส่งผลได้ถึงขั้นที่จะต้องพลัดพรากกันไปได้เลยเหมือนกันเนาะ มีไพ่ separation นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการพลัดพราก บางความสัมพันธ์อย่างที่หวานบอกแหละ สถานการณ์ในช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ยังอยู่ในชีวิตของกันและกันได้นะ แต่ว่ามันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบราบรื่นขนาดนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ ความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์แบบไหนก็แล้วแต่ เหมือนอยู่บนแบบเส้นขนานมากกว่า เพราะฉะนั้นน่ะ ในเมื่อมันยังต้องเว้นช่องว่างซึ่งกันและกัน ก็เว้นไปเถอะ ไม่ต้องพยายามจะต้องมาตีแบบ ชิดแนบชิดสนิทกันขนาดนั้น เพราะว่าบางทีมันจะอึดอัดหายใจหายคอไม่ออกเปล่าๆเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามันต้องมีช่องว่างก็มีไปเถอะค่ะ คือไพ่ separation น่ะหนึ่งคือบางท่านอาจจะถึงเวลาที่มันต้องกระเด็นแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางก็มี หรือบางท่านอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้น ยังอยู่ในชีวิตของกันและกัน ยังเป็นแฟนกัน ยังเป็นเพื่อนกัน ยังเป็นคนคุยกัน แต่อยู่ในในลักษณะของการเป็นเส้นขนานแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แบบว่ามันก็ก็อาจจะดีกว่าเหมือนมันเหมือนเราได้ใช้ชีวิตของเราแล้วเขาก็ได้ใช้ชีวิตของเขาแต่ว่าก็ยังอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะค่อยๆเดินกันไปทีละก้าวน่าจะดีกว่าเนาะมีไพ่ heart to heart conversation ด้วยนะคะหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ยังไม่จำเป็นจะต้องสื่อสารให้มันชัดเจนขนาดนั้นลองค่อยๆใช้ใจสัมผัสกับใจอาจจะทำให้รู้จักกันมากขึ้นหรืออาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆมีการเติบโตมีการพัฒนามากขึ้นก็ได้ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์เก่าของกันและกันเป็นความสัมพันธ์ดั้งเดิมหรือความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหากันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยหวานมองว่าก็ยังสามารถที่จะใช้ใจกับใจคุยกันได้อยู่นะแต่บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วก็อาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะการเงินที่ต่างกันการงานที่ต่างกันส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์เพราะว่ามันจะทำให้มุมมองความคิดการใช้ชีวิตหรือการมองเป้าหมายการมองเห็นปัญหาต่างกันไปด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องจูนกันสักนิดนึงเนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ flirt นะคะบางท่านอาจจะอยากเหมือน อยากจะเต็มที่กับความรู้สึกของเรามันอยากจะปล่อยความโรแมนติกออกมาอยากทำก็ทำค่ะแต่แค่ แค่เราไม่ไปล้ำเส้นของกันและกันก็พอบางทีคือคือบางท่านที่แบบโสดมานานแล้วรู้สึกเหมือนมีคนเข้ามาแล้วเราอยากจะมีแฟนอยากจะเต็มที่กับชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราพร้อมแต่ถ้าอีกคนหนึ่งไม่พร้อมมันก็เหมือนความเร็วไม่พอดีกันนึกออกไหมมันจะเหมือนเราวิ่งไปรอเขาที่เส้นชัยแล้วเขาไม่มาสักทีเขาชมนกชมไม้เราก็จะหงุดหงิดสุดท้ายแล้วทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นไปลองจูนค่อยๆจูนกันนะคะถ้าเกิดว่าความเร็วของเขามีเท่านี้เราก็อาจจะหรี่ความเร็วของเราให้มันพอดีกับเขา แล้วค่อยๆตะล่อมตะล่อมให้ความเร็วของเขาวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นให้มันพอดีซึ่งกันและกันก็น่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่อยๆดีขึ้นนะโอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย